สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับอะไรนะครับ ก็หายไปกันนานช่วงนี้มีงานนิดหน่อยนะฮะก็คือทำร้าน ส่วนตัวนิดนึงนะฮะก็ไม่ค่อยได้มารีวิววันนี้อะไรมีเจ้าตัวนี้มานะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆ request กันมาเยอะเลยนะฮะ Honor Magic 7 Pro นะฮะก็ตัวนี้ ไม่ได้เข้าไทยนะฮะถ้าจำไม่ผิดยังไงนะฮะก็ช่วงนี้ได้ขาด หายในเรื่องของข้อมูล มือถือที่จะเข้าไทยไปนานนะฮะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิด Honor Magic 7 Pro เนี่ยไม่ได้เข้าไทยนะฮะตัวนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับมากับ Snapdragon 8 Elite นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคมาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Honor Magic 8 7 Pro นะครับ Honor Magic 7 Pro ตัวนี้นะฮะที่ใช้ Snapdragon 8 Elite นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสูงสุดของHonor Magic ตอนนี้เลยก็ได้อุกว่าได้นะครับก็ใช้ในเรื่องของSnapdragon ตัว 8 Elite เนี่ยสถาปัตยกรรมที่3 นาโนเมตรนะครับโดยใช้ในเรื่องของ L2 Cache นะฮะเข้ามาช่วยในการทำงานของ CPU นะฮะอาจ จะช้ากว่าในเรื่องของ L1 หน่อยนะฮะแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของ Cache ของ L2 เนี่ยสามารถที่จะมีความกว้างในการประมวลผลในการทำงานแล้วก็มาช่วยในเรื่องของการดึงข้อมูลในการทำงานเนี่ยเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตเวลาเราใช้ข้อมูล Data อะไรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ เจ้าตัว <coughs> Cache L2 ตัวนี้ RAM นะครับ ก็สามารถที่จะดึงมาใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ stable แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้งานได้เสถียรมากขึ้นนะฮะตัวนี้คือข้อดีของเจ้าตัว 8 Elite นะครับทุกตัวที่ใช้ CPU ตัวนี้น่าจะใช้ประมาณนี้เช่นเดียวกันหมดเลยนะฮะทีนี้ก็เหลือแต่ developer เท่านั้นของแต่ละค่ายนะฮะที่จะเขียนเขาเรียกว่าอะไร ROM ให้มันเสถียรกับเจ้าตัว CPU ที่มันอยู่ข้างในนะครับแล้วเช่นเคยนะฮะตัวนี้ก็มากับแรมที่เป็น LPDDR5X นะฮะก็ในเรื่องของ ความเร็ว frequency นะฮะก็อยู่ที่ 48,000 เมกะเฮิรตซ์เลยนะฮะในเรื่องของแรมนะไม่ต้องพูดถึงนะตั้งแต่ Snap รหัส 8 มาแล้วนะฮะอันที่ใช้ตัวท็อปตัวที่เป็นเรือธงนะฮะก็จะใช้ frequency ประมาณนี้ทางนั้นเลยนะก็ถือว่าใช้งานได้ฉึบฉับรวดเร็วทันใจแน่นอนนะฮะโอเคมาในเรื่องพูดถึงในเรื่องของ หน้าจอกันเลยทีเดียวนะฮะหน้าจอก็ให้มาในเรื่องของความที่เป็น OLED นะฮะ ให้มาความ bright ความอะไรเนี่ย เอากันตรงๆนะฮะเขาบอกว่า เขาเคลมมาว่าดีกว่าในเรื่องของ 6 Pro นิดๆนะฮะแต่เอาจริงๆอันนี้ต้อง พูดแบบตรงไปตรงมานะก็ไม่ได้ต่างกันมากในความที่แอดเห็นนะครับในเรื่องของหน้าจอนะฮะคือสวยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้ต่างจาก 6 Pro อะไรมากเลยทีเดียวนะฮะแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เห็นเลยนะฮะก็ในเรื่องของ AI ที่พัฒนามามากขึ้นนะครับในเรื่องของเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง ระยะซูมในอันดับต่อไปที่ แอดเคยพูดถึงในระยะซูมของเจ้าตัว 6 Pro นะถ้าเวลาซูมไกลๆแล้วมันถ่ายได้ชัดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคพัฒนาขึ้นมาดีต้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะดีกว่า 6 Pro เลยในระยะซูมระยะ 60x ถึง 100x นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของ ROM กล้องว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่พูดถึงคร่าวๆนะฮะความที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือชิปเซ็ตที่มากับ Honor C1 นะครับตัวนี้เป็นชิปเซ็ตที่เขาให้มาในเรื่องของความที่เป็น AI นะครับใส่เข้ามาใน ตัว Honor Magic 7 Pro ตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันในทุกๆค่ายไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะฮะก็พยายามที่จะ ใช้ในเรื่องของ AI นะเข้ามาช่วยเหลือในงานซอฟต์แวร์ การถ่ายรูปหรือการใช้งานในเรื่องของต่างๆเนี่ยให้มันเขาเรียกว่าอะไรมีความแตกต่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์ของแต่ละค่ายนะฮะก็อยู่ที่ว่าเราถนัดค่ายไหนนี่ต้องพูดตรงๆเลยบางคนบอกว่าค่ายนั้นค่ายนู้นดีไหมมันต้องเอาตัวเราวัดนะครับเพราะบางคนเนี่ยใช้เอาขอยกตัวอย่างใช้ซัมซุงมานานหรือว่าใช้ Xiaomi มานานเขา ทุกๆคนเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไร เคยชินกับแบรนด์เหล่านั้นนะครับเวลาเปลี่ยนไปใช้อันอื่นเนี่ยมันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะแต่ถามว่า จะดีหรือไม่ดีนะอันนี้ก็ต้องให้เราไปตัดสินและ compare กันอีกทีนะในกรณีที่ใครที่ทดลองใช้ ข้ามค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone มาAndroid หรือไม่ว่าจะเป็น Android อยู่แล้วนะแต่ต่างแบรนด์กันเนี่ยข้ามค่ายมาใช้เนี่ยในเรื่องของเขาเรียกฟังก์ชันอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันแน่นอนนะครับก็ แต่ละค่ายนะก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายกันไปนะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องปรับตัวสำหรับคนที่ย้ายค่ายนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เป็น fanboy Honor อยู่แล้วเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่ามันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคุณจะชอบในเรื่องของฟังก์ชันตัวนี้มากยิ่งขึ้นเลยจากที่เดิมคุณชอบอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะฮะตัว Honor Magic 7 Pro เนี่ยใส่มาให้แบบเต็มๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ถ่ายรูปการลบ การ เขาเรียกว่าอะไร ถ่ายภาพแล้วมัน generate ภาพด้วย AI ให้มันดูคมดูชัดแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นเนี่ยตัวเนี้ย Honor Magic 7 Pro เนี่ยใส่มาให้ครบๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ ROM กล้องตรงนั้นกันแล้วค่อยว่ากันทีเดียวอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูในเรื่องของ ฟังก์ชันข้างในมันเลยดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของเซนเซอร์ว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง โอเคมาพูดถึงดีไซน์เจ้าตัว Honor Magic 7 Pro ตัวนี้กันอีกทีนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกับณตอนนี้ถ้าเทียบกับ X 200 Pro ของ vivo ก็ขนาดนี่แทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่า ตรง Camera Module นี่ก็คือจะเล็กกว่านะครับ ก็เนื่องด้วยในเรื่องของการวาง เขาเรียกว่าการวาง scope ของเลนส์นั่นนู่นนี่นะฮะแล้วแต่ของแต่ละแบรนด์นะว่าจะมีเอกลักษณ์หรือสไตล์แต่ละคนเป็นยังไงนะแต่การจับถือนะครับแล้วก็ อย่างที่แอ๊กบอกไปนะฮะการ curve ของกระจกหน้าจอนั่นนู่นนี่นะฮะก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะฮิตแบบไม่ได้โค้งมากนะฮะให้มันมี curve นิดๆนะฮะก็จะประมาณว่าให้จับถือได้ถนัดมือนะครับ ไม่ได้ว่าแบบ เวลาเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ลื่นหรือว่าไม่ลั่นบางคนเนี่ยมันลั่นจริงๆนะครับบางครั้งนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันทำมาเนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วในเรื่องของการ touch นั่นนู่นนี่เนี่ยแต่ว่าถ้ามันโค้งมากๆอ่ะบางคนก็อย่างที่บอกนะอาจจะไม่ชอบนะฮะในเรื่องของ body นะฮะก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ body เป็นข้างหลังนี่เป็นกระจกนะฮะข้างหน้าก็จะเป็น หน้าจอ 6.8 นิ้วนะฮะเป็นOLED นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ตรงด้านบนนะฮะก็จะมีลำโพงนะฮะมี IR Blaster ด้านล่างก็ เป็นลำโพงเหมือนกันนะฮะก็ตรงนี้ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะฮะในเรื่องของรูปทรงนะฮะก็จะแตกต่างไปจากเจ้าตัว 6 Pro บ้างนะฮะแต่ก็ ไม่ได้มากอะไรนะครับตรงนี้นะฮะก็ด้านหลังเนี่ยก็จะทำมาในสไตล์ที่ไม่มีในเรื่องของ fingerprint นะฮะเวลาจับนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะเวลาใส่เคสก็เป็นเคสอย่างนี้นะฮะใส่เคสคู่ตัวมันก็จะดูเรียบๆนะฮะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะฮะสำหรับ <coughs> แนวการใช้เขาเรียกว่าอะไรแนวการ ตกแต่งแล้วก็ออกแบบของเจ้าตัว Honor Magic 7 Pro นะครับณตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเคเรามาดูในเรื่องของ UI Interface นะฮะก็อย่างที่รู้กันนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากนะฮะอย่างที่บอกนะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือ AI ที่ใส่มาแล้วก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรหน้าตาของ UI นะก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้มากมายนะครับก็ในเรื่องของ setting ข้างในนะฮะก็จะดูเหมือนเดิมเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงซับซ้อนนะฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็น ROM จีนใช่ไหมนะครับแต่ว่ามันก็สามารถที่จะมี Google Play Service มาให้สามารถที่ จะ ทำงานได้เหมือนตัวที่เป็น global เลยนะฮะเพราะว่ามันก็ใช้งานภาษาไทยได้อย่างแบบลงตัวเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่ ไม่ได้มาเรื่องในเรื่องของ Google ในว่าจะเป็นในเรื่องของHello Google หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ต้องกังวลตรงนั้นเลยนะฮะก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกับ ROM global ทั่วๆไปเลยนะฮะก็ถือว่า stable และเสถียรมากนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการที่ใช้ การอัปเดตนะฮะในเรื่องของการอัปเดต Magic UI OS นะครับ 9.0 เนี่ยก็สามารถที่จะอัปเดตได้ค่อนข้างที่จะไวกว่าเจ้าตัวที่เป็น global อันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะฮะเพราะเขา เน้นในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรของตัว ROM CN ก่อนแล้วค่อยมาพัฒนา มาใส่ในตัว global ที่หลังนะฮะการอัปเดตการอัปไรเนี่ยตรงนี้ อันนี้แรกเอามาเนี่ยอัปเดตได้ประมาณ 3-4 รอบแล้วก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวใส่ใจนะฮะแม้แต่ตัวเก่าๆได้ยินมาว่าตัว 6 ก็สามารถที่จะอัปเดต ได้เขาเรียกว่าอะไรเรื่อยๆมาเหมือนกันนะก็ถือว่าตรงนี้เป็นอะไรข้อที่ดีนะฮะของ Honor นะฮะแบรนด์ Honor ไม่ว่า จะเป็นคนที่ใช้งานอยู่แล้วหรือเจ้าใหม่ๆที่จะมาใช้นะบอกได้เลยว่าตรงนี้ในเรื่องของความ smooth นะฮะของ ROM นะฮะถือว่าแบบไหลลื่นมากเลยทีเดียวนะฮะไม่ได้ต่างกับคนใช้หัวเว่ยในเรื่องของ Harmony OS เลยอันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับเพราะว่า Based on เขาเนี่ยแทบ จะคล้ายคลึงกันเลยนะครับเนี่ยตรงนั้นนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็แทบจะคล้ายคลึงกันเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะไม่ต้องไปกังวลเรื่อง Google Play Service นะก็สามารถที่จะใช้ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับตัว global เลยนะฮะตัวนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรตัว Honor ที่เป็น ROM จีนนะที่ต้องมาลง GMS อันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับถ้าเป็น global เนี่ยก็ต้องใช้ตัวอะไรนะ Micro G กันไปนะฮะแต่ตัวนี้ใช้แบบ Google Play แบบสบายๆเลยนะฮะตัวนี้ ก็ในเรื่องของ setting ก็อย่างที่บอกนะฮะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น global เลยทั่วไปนะเพียงแต่ว่า UI interface อะไรนั่นนู่นนี่เนี่ยก็จะมีในเรื่องของAI ที่เป็น ROM จีนซึ่งถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไปซักก็แค่นั้นแต่ว่าส่วนอื่นๆต่างๆการใช้งานการ search การอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยคล้ายคลึงกันเนี่ยพูดเนี่ย เพิ่มในเรื่องของเฟซอะไรมาเนี่ยเราอยากจะแชร์อยากจะอะไร TikTok หรืออะไรเนี่ยเราได้รูปมาก็แชร์ผ่านจากตรงนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะในเรื่องของ การแชร์ภาพนะฮะการแชร์วิดีโออะไรเข้าโซเชียลเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะความไหลลื่นก็นี่ฮะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็น นะก็ถือว่าโอเคเลยการใช้เบราว์เซอร์เนี่ยฮะก็สามารถที่จะใช้ได้สะดวกสบายนะครับตรงนี้เนี่ยฮะ ก็ นั่นกันไปเนี่ยครับเพื่อนๆจะได้ดู โอเคเรามาดูในเรื่องของเซนเซอร์กันเลยดีกว่าเซนเซอร์นะฮะมาดูในเรื่องของ gyro เลยนี่ฮะ gyro ก็ลื่นๆเลยนะฮะระดับ8 Elite นะฮะก็ประมาณนี้
เคล็ดลับนักช็อป
ไม่ได้ติดเซนเซอร์อ้าวโฆษณามาอีกแล้วเพื่อนๆจะเห็นเสียงนะฮะตัวนี้เสียงก็มากับ DTX นะครับนี่ฮะก็ถือว่า
พร้อมให้คุณมั่นใจก่อนช็อปอย่ารอช้าดูเลยที่
ให้มาโอเคเลยนะฮะ
Shopee Video
เร็วๆเลย Shopee เลยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ Magnetic Sensor นะฮะให้มาโอเคเลยตะกี้ test เสียงไปในตัวเลยนะฮะว่ามันโอเคเลยทีเดียวนะ Pressure Sensor นะฮะไม่ได้มีนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะนี่จะเห็นว่าแบบมี gyro นะฮะมีตัว Magnetic Sensor ให้มานะครับตรงนี้นะฮะก็มีแอปนี้มีโฆษณานะฮะตรงนี้ให้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะเป็นอะไรที่แบบเป็นพื้นฐานนะฮะ Honor จะสังเกตดูถ้าเป็นแบบแบรนด์ใหญ่ๆนะจะมี pressure sensor ด้วยนะตัวนี้ไม่ให้มานะแต่ก็โอเคนะไม่ได้มานะฮะก็อย่างที่รู้กันนะฮะในเรื่องของตัวแท็บเล็ตเขาก็จะประมาณนี้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาอ่ะมาดูในเรื่องของ GPS กันเลยดีกว่า GPS ดูกดมาครั้งแรก in view ไปแล้ว 100 นะถือว่าโอเคมากเลยนะฮะ in use อยู่ที่ 76 นะฮะวันนี้อากาศดีนะ in view in use นะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับถือว่าดีเลยนะครับ accuracy อยู่ที่ 3 นะฮะก็ถือว่าอยู่ที่มาตรฐานคือดีเลยนะฮะเกือบถึงดีมากด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าดีมากๆนะฮะตัวนี้ต้องเป็น 1 นะฮะตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆจะเห็นก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวในเรื่องของ GPS นะครับ โอเคผ่านไปเรามาดูในเรื่องของsecurity ไม่ใช่ security นี่ว่าการดูด้วยนะครับว่าใช้งานได้ในเรื่องของการดู Netflix ที่ L1 ไหมไม่นะครับเป็น L3 นะครับก็รอดูการอัปเดตนะคิดว่าน่าจะมานะครับมาดู Multi Touch นะครับว่าประมาณไหน Multi Touch ก็ 10 จุดนะครับควรจะเป็นอย่างนั้น10 จุดนะครับแน่นอนนะให้มาให้นะฮะมาดู Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7 ด้วยเพื่อนๆจะเห็นว่าอยู่ไกลจาก ตัวรับ Wi-Fi มากนะฮะก็คือแค่ประมาณ 2 ขีดเลยนะฮะแต่ก็ถือว่ายังรับได้ เต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับแล้วก็ตัวเหลืองเนี่ยนอก เขาเรียกว่าอะไรนอก เขาเรียกว่าไกลไปจากตัวรับ Wi-Fi ของแอคก็อยู่ที่ประมาณ 1 2 3 4 5 6นะประมาณนั้นบางทีก็มี 6 มานะก็ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีนะครับแต่ว่าไม่ถึงดีมากนะครับอันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับก็ถือว่าดีเลยนะฮะตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7 ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงหลังจากที่ test ดูเนี่ยถือว่าการรับ Wi-Fi เนี่ยถือว่าดีเลยนะฮะในกรณีที่อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่ามาระยะไกลเนี่ยถ้าได้ประมาณแค่นี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาก็คือถือว่าดีนะครับไม่ได้ว่าดีมากนะครับผม โอเคผ่านไปในเรื่องของ performance นะฮะข้างในนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัว 6 Pro มากนักนะฮะก็อย่างที่บอกนะที่แตกต่างเห็นนะก็คือชิปเซ็ตที่เป็น C1 นะครับเกี่ยวกับ AI นะการพัฒนาในเรื่อง AI นะฮะมากกว่านะที่เอาใส่เข้ามาในนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเคครับ มาพูดถึงเจ้าตัว ROM กล้องของเจ้าตัว Honor Magic 7 Pro ตัวนี้มั่งดีกว่านะครับ ก็แน่นอนนะครับ เขาเรียกว่าอะไร main หลักของเขาเลยนะครับ พระเอกของเราก็คือเจ้าตัว เซนเซอร์ OmniVision นะฮะ OV 9000 นะฮะที่ใส่มาในนี้นะฮะก็เหมือนกับเจ้าตัว 6 Pro นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัว Periscope นะฮะที่ใช้ถึง 200 ล้านเมกะพิกเซลนะฮะซึ่งใช้เซนเซอร์ของ Samsung HP3 นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัว เลนส์ Ultra Wide นะฮะที่ 50 ล้านนะฮะก็ใส่ให้มาทั้งหมดเลยนะฮะเป็น 50 ล้าน 250 ล้านเลนส์หลักเป็น OV 9000 นะฮะกล้องหน้าก็เป็น 50 ล้านนะฮะก็ถือว่ากล้องเนี่ยใส่มาเต็มๆเลยนะฮะแต่เท่าที่ดูที่ใส่มาก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะฮะก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว 6 Pro เท่าไหร่นะฮะแต่สิ่งที่แตกต่างอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะฮะก็คือเจ้าตัว AI นั่นเองที่ ใส่เข้ามาในซอฟต์แวร์นะครับที่เขาเขียน ซอฟต์แวร์มานะฮะก็คือถ้าพูดในถึงถ้าพูดกันนะฮะก็ต้องบอกว่าใน ROM กล้องถ้า ในความที่ทุกคนที่เล่นมือถือเข้าใจกันนะฮะใส่ AI ใน ROM กล้องของเจ้าตัว X7 Pro มาเนี่ยแน่นอนนะฮะเซ็นเซอร์ไม่ได้ต่างแต่ใส่ AI มาทำให้เซ็นเซอร์เดิมใส่ AI ใหม่มาเนี่ยความแตกต่างเนี่ยถือว่าเห็นชัดเจนพอสมควรนะฮะในระยะซูมตั้งแต่ 60x ขึ้นไปถึง 100x นะแอดการันตีได้เลยว่ามันชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะฮะชัดเจนขึ้นกว่าตัว 6 Pro Magic 6 Pro แน่นอนนะครับจากที่แอดเคย test มานะฮะอย่างตัว 6 Pro เนี่ยยังเคยเกริ่นกับพรรคพวกเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าตัว Periscope นะเลนส์ซูมนะถ้ามันสูสีกับเจ้าตัว vivo หรือแม้แต่ oppo นะฮะแบบต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะฮะไอตัวเนี้ย แทบจะแบบเป็นอะไรที่ overall อย่างที่แอดเคยบอกกับเพื่อนๆนะถ้าเป็นแบบ overall นะแอดขอเลือกถ้าการใช้งานเอามาใช้งานจริงนะฮะแล้วก็ overall ในการแจ้งเตือนนั่นนู่นนี่ก็คือแบบใส่ซิมแล้วใช้ได้เลยนะแอดขอการันตีได้เลยว่าเจ้าตัว Honor เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะฮะก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยการแจ้งเตือนดีนะฮะกล้องดีทุกๆอย่างเนี่ย overall เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ชอบที่ต้องไปแบบ ต้องมี skill หรือต้องมีอะไรต่างๆ นานาต้องมาเซตค่าอะไรให้ยุ่งยากก็คือเสียบซิมใช้เลยเนี่ยก็ต้องเป็น Honor เลยอันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับ ก็ถือว่าการที่ Honor ใส่ AI เข้ามานะฮะในชิปเซ็ต C1 ของเขาเนี่ย Honor C1 เนี่ย ความแตกต่างของ ROM กล้องเนี่ยชัดเจนมาก ๆ เลยนะฮะในเรื่องของ periscope zoom การซูมนะฮะแต่ในเรื่องของการปรับต่างๆเนี่ยอาจจะต้องรออัปเดตนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดไปในอีกเขาเรียกบริบทหนึ่งนะครับ ต้องแบบตรงไปตรงมานะฮะก็คือในการถ่าย aperture นะครับก็คือการถ่ายในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคล หรือถ้าไม่ใช่บุคคลเนี่ยการถ่ายสิ่งของเนี่ยการใช้ aperture เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเป็นแบรนด์อื่นในการใช้กับ การถ่าย พูดง่ายๆคือหน้าชัดหลังเบลอกับไม่ใช่คนเนี่ย เวลาเราถ่ายกับสิ่งของให้มันต้องการเบลอเนี่ย โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันเนี้ย เน้นว่าต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ บางคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปเขาเรียกว่าไปมองถึง depth of field ในการใช้เลนส์หลักเนี่ยซึ่งอะไรแยกมาอีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่าถ้าใช้ฟังก์ชันเนี่ย ในเรื่องของ Honor หรือแม้แต่หัวเว่ยก็ตามเนี่ยมันไม่ค่อยจะติดนะครับ การใช้หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถ้าเกิดว่า ในสภาพแสงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเขียน ROM กล้องมาเนี่ยไม่ค่อยจะเบลอให้เอาก็พูดตรงๆ มันก็จะชัดเจนเคลียร์จ๋าเลยทั้งที่เราอยากให้มันเบลอนะฮะแต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยถ้าเรากดไปที่ฟังก์ชันเบลอเนี่ยมันยังไงมันก็เบลอให้แน่นอนเลยนะฮะถ้าไม่ได้ มันอยู่ที่ในการเขียน ROM มานะฮะตรงนี้ต้องแบบพูดกันแบบตรงไปตรงมานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในเรื่องของเลนส์หลักนะครับการใช้เลนส์หลักแน่นอนฮะ depth of field เนี่ยถ้าใครที่เป็นมือโปร ต้องพูดว่ากันอย่างนั้นมากกว่านะไม่ใช่โปรก็ต้องพึ่งฟังก์ชันนะแต่ถ้าใครใช้มือโปร แต่ถ้าใครที่เป็นมือโปรนะฮะใช้ตัวกล้องหลักของเจ้าตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 6 Pro มาแล้วจนถึง 7 Pro ตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะมีในเรื่องของเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร ขนาดของเลนส์เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้ว depth of field ข้างหลังเนี่ยการใช้กล้องหลักเนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วมันดูเป็นธรรมชาตินะฮะสำหรับคนที่ถ่ายเก่งๆนะฮะถ่ายคนที่เป็นแบบมือโปรถ่ายรูปเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้อย่างสบายใจอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของฟังก์ชันนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาในเรื่องของ ROM กล้องนะฮะแต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทั้ง build quality นะครับในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของ material ที่ Honor ใส่มาเนี่ยดีมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ OLED นะครับแล้วก็ตัว หน้าจอที่curve นิดๆนะฮะตอนนี้กำลังฮิตแบบ curve ไม่ได้มากนะฮะ จะบางก็ไม่ได้บางไม่ได้แฟตไปแต่จะมีความ curve นิดๆแต่ไม่ได้แบบ โค้งแบบทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเวลาเล่นเกมนะฮะตัวนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ ตอบโจทย์หลายๆคนนะฮะที่ชอบกล้องแล้วก็เล่นเกมด้วยนะฮะตรงนี้โอเคก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Honor Magic 7 Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอและรูปภาพกันเลยดีกว่า
โอเค test ROM กล้องนะฮะของเจ้าตัว Honor Magic 7 Pro นะฮะตัวนี้อย่างที่บอกนะฮะใช้ Snapdragon 8 Elite นะฮะก็ สิ่งที่เห็นก็คือนะฮะก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเจ้าตัว 6 Pro เท่าไหร่นะฮะแต่ที่แน่ๆนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะรู้สึกได้เลยว่าระยะซูมอะไรเงี้ย มันดีขึ้นมากนะฮะระยะซูมแล้วก็ภาพของการ ซูมเวลาซูมตั้งแต่ 60x ถึง 100 ขึ้นไปเนี่ยดูดีกว่าตัวอื่นมากนะฮะดูดีกว่าตัวก่อนมากเลย นี่เพื่อนๆจะเห็นว่ามีโหมดนะฮะอย่างที่รู้กันโหมดกลางคืนโหมดอะไรนะฮะก็มาครบๆเลยนะฮะระยะภาพก็มีถึง 6x เลยระยะนี้ระยะชอบมากเลยนะฮะแล้วก็โหมดวิดีโอนะฮะก็มีการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว Beauty นะฮะมี Bokeh วิดีโอนั่นนู่นนี่นะฮะมีฟิลเตอร์นะฮะระยะวิดีโอก็ถ่ายได้ทั้งหมด 3 ระยะนะฮะ 0.5x แล้วก็ 2.6x นะฮะตรงนี้แล้วก็โหมด Pro นะฮะเราก็สามารถที่จะใช้ การเนี่ยฮะถ่ายตัวที่เป็นไฟแฉกได้นะฮะจากตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็เลือก เอานะครับก็ถือว่าคล้ายๆกับตัวหัวเว่ยเลยนะฮะในการใช้ ฟังก์ชันนี้ในการถ่ายไฟแฉกนะฮะก็ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรนะฮะโหมดเพิ่มเติมนะฮะก็จะมีในเรื่องของรูรับแสงนะฮะโหมดภาพยนตร์นะฮะก็มีมาให้นะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนดูอีกแล้วที่สำคัญก็คือมาเน้นในเรื่องของตัว เนี่ยฮะก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยฮะการถ่ายน้ำตกการถ่ายดาว นี่เพื่อนๆจะเห็นนี่การวาดแสงมาก็มีนะฮะแล้วก็ถ่ายไฟในตอนกลางคืนนะฮะสำหรับใครที่ชอบถ่าย นะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็เช่นเคยนะฮะก็ตัว Multi Vision ก็มาเหมือนเดิมนะฮะก็สามารถที่จะใช้ได้หลากหลายนะฮะอยู่ที่เราเลือกนะฮะเพื่อนๆก็เลือกตามสบายเลยจากตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้เห็น นะฮะแล้วก็สามารถที่สลับหน้าหลังได้อย่างแบบ คล่องตัวเลยนะฮะ นี่ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับก็ในเรื่องของ ROM กล้องก็จะประมาณนี้จะเห็นว่ามีนี่ในเรื่องของการจับภาพแบบเคลื่อนไหวนะฮะก็เป็น signature ของเจ้าตัว Honor แล้วเหมือนกันนะครับนี่ก็มีมาให้นะฮะก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวสำหรับ ROM กล้องนะครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆของ Honor Magic นะครับผมก็ประมาณนี้ โอเค test วิดีโอ Honor Magic 7 Pro นะฮะเช่นเคยนะฮะก็ใช้มือเดียวตามสไตล์แอคเลยนะครับด้วยความละเอียดเท่านี้ก็พอนะฮะ 1080p 30 frame rate per second นะครับตัวนี้ก็ถ่ายได้สูงสุดถึง 4K นะครับให้เพื่อนๆได้เห็น detail ภาพนะฮะ มือนี้แอคถือว่า ใช้มือเดียวนะฮะไม่ได้ใช้สองมือนะฮะก็ดูแสงสีอะไรเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียว นะครับชัดเจน นี่ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นะครับ นี่ ถือว่านิ่งเลยทีเดียวชอบถ่ายมือเดียวประมาณนี้นะฮะโฟกัสก็จับได้ดี นะฮะ นี่ฮะอ่ะ นี่ โอเค ประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ สามารถที่จะ real time นะฮะมุมกว้าง มุมธรรมดา มุมกว้าง มุมธรรมดา ซูมเข้าไปอีก 2x นะครับ แล้วก็สูงสุดกี่ x เดี๋ยวลองดู นะฮะนี่สูงสุดถึง 10x กันเลยทีเดียว นะฮะแล้วก็กลับมามุมที่ 2x แล้วก็มา 1x แล้วก็มุมกว้างนี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นถ่ายมุมกว้างยิ่งดูสนุกแล้วก็ดูเขาเรียกว่า vision ของ มุมมองเนี่ยดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็ดูรู้สึกว่านิ่งจริงๆนะครับ โอเคประมาณนี้
โทนาลี่หลบคนแรกแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งไปก่อนครับ แค่นาทีกับอีก 13 วินาทีครับเควินเคเลเฮอร์ต้องออกแล้วครับน่ากลัวแล้ว
โอเคครับผมมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Honor Magic 7 Pro ตัวนี้นะครับก็เอาสรุปง่ายๆเลยนะฮะตัวนี้ก็คือในเรื่องของความแตกต่างที่เป็นจุดเด่นก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์
ไม่ใช่เซนเซอร์ AI ที่เขาใส่มาให้กับเจ้าตัว Honor 7 Pro ในชิปเซ็ต Honor C1 นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างความแตกต่างในระยะซูม Optical Zoom เนี่ยให้เราถ่ายภาพความเวลาเราซูมไกลๆเนี่ยได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าโดย overall อื่นๆเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ต่างจากเจ้าตัว 6 Pro เท่าไหร่นักนะฮะถือว่าก็โอเคเลยทีเดียว แต่สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของความใหม่สดการใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon 8 Elite นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะยังอยากจะเปลี่ยนนะฮะมาใช้ Honor ดูหรือว่าโอเคละเรา มีเขาเรียกว่า budget พอที่จะลองเปลี่ยนเป็น 7 Pro ดูบ้างนะฮะเพื่อที่จะขยายความคมความชัดในระยะซูมก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้หลักๆที่แรก ใช้มาในประมาณ 2-3 วันนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เป็นข้อพิจารณากันนะครับ โอเคครับแล้วเช่นเคยนะครับ แล้วถ้าอยากให้แอปมีมือถือดีๆ อย่างนี้นะครับ มือถือแปลกๆ ใหม่ ๆ เข้ามาให้ เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้เปรียบเทียบกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ สนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้เจอแรกได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ Honor Magic 7 Pro ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ